วันนี้แม่มาค้างด้วยนะ ทำไมห้องรกแบบนี้
สวัสดีครับ คุณสาลูกคุณสมศรีใช่ไหมครับ พอดีคุณสมศรีรถชนคอหักครับ ยังไงมายืนยันตัวตนที่โรงพยาบาลด้วยนะครับ
สาทำไมผมร่วงเต็มห้องน้ำขนาดนี้ Go Hair แม่ใช้ตั้งแต่สายังเล็กๆอยู่
แม่
นี่ดูอย่าขี้เกียจมันไม่ยาก แค่บีบ แปะ เป่า
คือแม่
ฮัลโหลไอ้สา แม่ยังไม่ตาย
ฮะ
ป้าที่เสียอ้วนกว่าแม่เราต้องเยอะ
อะไรของแกเนี่ยฮะ
Go Hair นวัตกรรมล่าสุดของเส้นผม เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ Go Hair สัมผัสที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง